ตามนั้นมันเดียว คนใหม่ ตรงกับอัน เอาสอง
เนื้อสีแดงอีกนะ
อืม
เบิ่งหน้าพ่อครัวดู
โอ้
import มาจากจังหวัดใด
อิหยังวะ ผมอยู่เวียงจันทน์พู้น ผมอยู่เวียงจันทน์พู้น
เอามาจาก
ประเทศลาว
มาจากเวียงจันทน์บ่
แม่น
อ๋อ มาอยู่โดนแล้วบ่
สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อสิบกว่าปีแล้ว เป็นหยังคือได้มาอยู่เมืองไทยค่ะ
โอ้ย ก็อยู่เมืองไทยเงินดีเนาะ
เมืองไทยเงินดี
เออ เงินมันได้หลาย
ตอนแรกมาเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดจั่งร้านอาหารนั่นแหล้ว ผม
มาเฮ็ดร้านอาหาร
อัดเทปเหรอเด้อนั่นอัดเทปไปแล้วเด้อ
โอ้หอมล่ะ
เดือนแรกนี้มันทำเมีย
เลยได้ได้เมียเป็นคนไทยเหรอ
อ๋อ ผมทันมีเมีย
บ่ได้มีเมียห่วยมาตั๋วกันแท้วะ
เอ๊ะมาสัมภาษณ์ดิ อันนี้มีเมียเป็นคนไทย
อุ้ย
เนี่ย
วันที่วันที่หนึ่งเขาให้นั่งไหมเนาะ
เพราะว่าจังสั้นแหละคันเขาบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ
อืม
นั่งอยู่ที่เดียว อันนี้มักคนในเครื่องแบบ
นั่งอยู่สองมือ
นี่นะคะพี่วาดนะคะ ร้านเด็ดของเรา
อืม
อาหารอีสาน
มาแล้วอ่ะ
ก้อย
ก้อยครัวค่ะสั่ง
ก้อยคั่ว
สวรรค์วันนี้ไม่มีค่ะ มีแต่น้ำตกจ้ะ
ก้อยคั่วแล้วก็ข้าวเหนียวสี่ห่อ แล้วก็เอาอะไรนะเติบ เติบสร้างไง มันสร้างแค่นี้วะ
กินหน่อยว่ามันเนี่ย
แม่น
โอ้ย
คุยแล้ว
เอา
ต้มแห้ง
เออ กินกินหน่อยโพดกับสีโจ๊กตากันได้ปะนี่
เออ
เออ เออ
ข้าวเหนียวสี่ห่อแล้วก็ต้มแห้ง
แล้วก็ต้มแห้งเหรอ
เคจ้ะ
โอเค
แล้วกระโดดสั่งไว้ไปจ้า
ค่ะกำลัง
นี่เด้อพี่น้อง อาหารอีสาน ในเมืองกรุงของเฮา อันนี้เป็น ไว้ทะเฮ็ด น้ำตกนะคะ เป็น
คอนะคะเป็นคอค่ะ
คอหมูย่าง แต่วันนี้พี่พี่ไม่ทำคอหมูย่างเหรอคะ
คอแท้ นี่ไม่ได้ทำจ้านี่ก็จะไม่พออยู่
อ๋อ น้ำตกก็ขายดี
แมน
อร่อยมากเลยเป็นเนื้อเนื้อคอจริงนะ
ลงแห้งเดี๋ยวเอาผักใส่ให้หน่อยค่ะ
เออ
เนี่ยก้อยหรือ
แซ่บ
เป็นข้อเลยโมเมนต์ข้อปลอม
เออ
มันจะมีข้อข้อบ่แท้
อันนี้คอแท้
เหรอ
อัน
เอา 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 เอาน้ำตกให้อีกหน่อย
อัน
เดี๋ยวเออ ได้ได้กันโดนๆมาซื้อกันดอก
แนะนำไว้นึงนะว่า
อืมนะนะ
คือ คอหมูเข้าไป
ใส่น้ำแน่ก็ได้เด้อ
ไม่ได้
เนี่ย
มื้อนี้คือมีอ้ายรูปหล่อมาซอยเฮ็ด
อืม
อันนี้เป็นมือพ่อครัวนะคะ มือ
ตรงทาง
มือหนึ่ง
ตรงทางมา
<laughs>
เด็กไก่ทอดเนี่ย
อันนี้อย่างนี้
อันนี้ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก
เนี่ย
ลาบปลาดุก กินไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ก็เพิ่งหัดกินนะคะ ที่เห็นเห็นมาถ่ายนี่ก็อยากมาดูคนอีสานเขากินอะไรกันนะคะ ปกติก็ไม่กินค่ะ <laughs>
ปกติไม่กินนะ
ไม่รู้อะไรก็เลยต้องถามนะคะ ว่าอีหยังแน่นะคะ คนอีสาน สวัสดีค่ะคุณ
เอา ล้างไป
คุณฟู้ด Cooking Every day สวัสดีค่ะ Hello Hello เออแม่นค่ะร้านประจำค่ะ แซ่บเสยค่ะแซ่บ อันนี้
ไม่อยากให้อีกซูมเอาตัวอีกซูมเอา
ฮะ
ให้ซูมไม่กลัวโทรศัพท์มันไหม้เหรอ
ไม่ไหม้หรอก
ร้อนไง ดูพี่แกสุดหล่อหั่นเนื้อ
มันสิบ่ไหม้แล้วบ่อ้ายนี่
รู้ไหม
อ๋ออ้ายเฮ็ดให้หนูบ่นะ นี่คือการซอยแบบเนื้อจะทำน้ำตก
ตกลง
น้ำตกหมู
เออกินก็ห่อนเลย
ไปเอาใบพริกสะระแหน่มา
มองหมูมา
สะระแหน่เด็ดไว้นะแม่
ตายแล้ว
เด็ดไว้นะเออ
ใบสะระแหน่
เออพักเติม
ร้านอะไรใช้
อ๋อ วันนี้เหรอคะ วันนี้อยู่แถวสามเสนค่ะพี่
ไม่น้อยสองที
มาสื่อก้อยค่ะ หัวจะเลิกงานค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณอีหลีอีหลอ
นั่นเอง
โอ้เป็นแต่แซ่บค่ะ
เอาไปมาหลับดู
บ่ได้
มันแน่นเนาะ
น้ำตกหมูเฮ็ดน้ำตกหมูนี่
ใช่ก่อน แผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายที่เอาออก
ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันแล้วนะคะ โดนแล้วนะคะ ก็เลยอยากไลฟ์ให้ แฟนๆได้เบิ่งนะคะ วิถีชีวิต คนอีสานมาอยู่เมืองกรุงนะคะเด้อ อ๋อ ข้อหมูที่เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็สิเฮ็ดแบบบ่สุกมากแม่นบ่
ข้อหมูย่างอีกอีกมันจะมาคนละแบบ อันนี้มันบ่ได้เออ
มาคนละแบบ อันนี้
อันนี้ข้อหมูเฮ็ดน้ำตกปกติเลยอย่างเดียวเลย
ปกติ อ๋อ
ต้องมีสูตรนะต้องมีสูตรนะ
ร้านนี้นะคะ พี่วาดเขาจะมีสูตรนะคะ สูตรแบบว่าจะทำเนื้อนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
น่ากินทุกอย่างเลยปีกไก่ก็น่ากินนะ
กินไหมล่ะ
ไก่ก็น่า
<laughs> โดนๆกินทีนะคะ เงินเดือนออกวันนี้นะคะ เราก็จะมากินร้านได้
ร้อยว่า ปีกน้ำมัน พูดออกเลยออก
ไอ้ตุ๊กเป็นยังไงนะไอ้ตุ๊กอ่ะ
ฮะ
ตุ๊กอ่ะ
ตุกเหรอ
สุขภาพอันนั้นเลยผ้าใส่ซิ่งแม่ลุงรุดแม่ห้องปะ พยาบาลอันนั้นน่ะ
ตุ๊กจิตรา
สิหูบ่เนาะอยู่ว่าใด
จำเรา
เพิ่นสิดูแลอัน คน อย่างว่าคนป่วยตามบ้านบ่จังใดล่ะ เราอันนั้นเพิ่นรับจบเนาะอันนั้นบ่เกี่ยวเนาะ
อยู่อยู่โรงพยาบาลนี่เหรอ
จ้า โอ้ตอนหมูกัน
โอ้ยอ้ายแล้วคือหั่นตอนหมูเป็นตาแซ่บแท้
คุณ คำหนึ่ง
หน้าตาดีแล้วก็ยังแบบว่าเนี่ยเนาะโอเคเลย อ๋อ คนที่ซื้อน้ำตก
ข้าวหมู
อ้ายเจ้าซื้อหยังเจ้าซื้อท้าวหยังเจ้าเป็นคนลาวนี่
ข้าวน้อย
ข้าวน้อย
ท้าวน้อย น้อยอีหลีบ่ <laughs>
เออน้อย ซื้อหนึ่งด้วยค่ะ
พอแล้ว
คอยเด้อมันสิกระเด็น
โอ้ยมันสิส้มมันสิกระเด็น
ตรงนี้
ตอนนี้ก็ซื้อเอาไปกินนะคะ ยังนั่งไม่ได้นะคะ นั่งได้วันที่หนึ่ง หนึ่งกันยา
ไก่ทอด
เรา
ตำซั่วป่ะ
ผักตัว
โอ้ สุดยอด หิวข้าวมันยังได้อยากกินหมดเลย อิหยังก็อยากกิน
โอ้ยผมกินได้ด้วย ว่ายัง
คิดตายแล้ว
ตำซั่ว อืม โอ้นี่แซ่บค่ะ
ไปยิบพักแล้ว ตายคาตี เนี่ยทอดกำลังตีนเลย
ไก่ทอดกะไก่ทอดแล้วแซ่บเด้ มันกรอบ
แล้วแบบแหน่มาจ้า
เดี๋ยวมือหนาจังไหนก็ได้ ปรับตัว ขายขายลดลงมาไหม
ฮะ
หรือขายดีกว่าเดิม
ก็ขาย
รถเนี่ย
รถดูแล้วว่าได้มีกินเหล้ากิน
มีคนนั่ง
อ๋อ
เออ
ถ้านั่งก็จะมีนี่มากขึ้นใช่ไหม
อันนี้นะ
เวลามันสั้นลงไง
เวลามันสั้น
อะไรนะเวลามันหน่อยเมนอยู่
แต่ เดี๋ยวเขาก็จะให้อยู่กับโควิดแล้วแหละ
เราต้องค่อยเอื่อยขึ้น
เราอยู่ได้แล้ว
ต้มแห้งเนาะต้มแห้ง
ฉีดยาครบสามเข็มก็มาคุย
ต้ม
เจ้า
ต่อ
แห้งก้อยซั่ว
ฉีดยาไป
ฉีดแล้ว
ฉีดนะ
ฉีดอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ อยู่ไหน
เหนียว
อยู่โรงพยาบาลคอยนี่บอก
ที่อยู่นี่ล่ะจ้า
เจ้าคือได้ไปฉีดเจ้าคือเก่งค่ะ
มีญาติที่นั่น
เขาลงทะเบียนให้
จ้า
แมนแมนเขาให้ฉีดยา
สองร้อยสี่สิบจ้าของคุณพี่
เป็น วี ไอ พี ได้ไปใส่บริการโรงพยาบาลดิฉันได้ด้วยค่ะ
เขาคงบอก
จ้า
เป็นเจ้าของกิจการนะเนี่ย
เฮ้ยเราป่วยเราอยู่นอนของพี่พี่แหละเราทายซื้อ
เออ
แมนยินดีบริการนะคะเด้อ
ไปเย็บไปเย็บสองเข็มเสียสองพันกว่า
<laughs> ตัวเนาะ
แก้บาท แก้บาท
แก้วบาท
เออ
ฉีดบาดทะยักพร้อม
เออบาทพยัก
เข็มหนึ่งก็ล่อไปจังเนาะ
มันเคยเข่าแล้ว
ฉีด
อืม
ไม่ว่าไม่มาด่านะ
เดียแม่นบ่สองอย่างบ่
บอกว่าเราเป็น เจ้าของกิจการ ขอบพระคุณนะคะพี่วาด
เข็มหนึ่งกับพันสอง
แมน <laughs>
เอาพักมาเนี่ย
พักพักมันแกะแม่พักเนี่ย ฉีดอยู่พอเออพอ
บอก ที่อะไรที่วินอ่ะ
แล้วมันมันกด
บอกบอก
ตก
เราคือประจำ
จบกับตำซั่วจ้า
อันนี้เราจะให้ดูนะคะ ปีกไก่ทอดนะคะ อันนี้จะอร่อยมาก มันจะกรอบ
อ่านดูแล้วก็ พอแล้ว
กินปีกไก่ทอดว่าเติบ เดี๋ยวมือ
พอแล้วพอแล้ว
มือหลังก่อน
หลายแล้ว
ลุไปหนาเรื่อย
ไม่ขาดไม่ใช่ว่าหลาย
โอ้โอ้ฟง โอ้น้ำมันฟงใส่
โอ้ย
มาได้นะคะ อยู่ตรง เอ่อ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า สถานีรถไฟสามเสนเลยนะคะ ตรงนี้จะเข้าซอยมานะคะ ก็จะมาตรงร้าน สามเสนวิลล่าร้านเพลินนะคะ นี่ก็ดิฉันก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ดิฉันต้อง ลาไปก่อนแล้วนะคะ จะไปกินข้าวกันนะพี่น้อง เดี๋ยวดิฉันสิได้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชม ตอนนี้ took zaa ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ